นอนหนูนะ
ใช่
อ่า
ครับ หรือเบาหวนเบาหวนเนี่ยนะฮะ
อ่า
เบาหวิวเบาหวิว
เบาหวิวเนี่ยทานได้เลยนะครับ
ค่ะ
หรือแม้กระทั่งลูกหลอดลงหลอดเลือดนู่นนั่นนี่อะไรทานได้หมดเลยนะครับ
อ่า
ไม่ต้องกังวลใจเลย
ไม่ต้องกังวลเลยใช
ค่ะ
นะครับผม่นะ และที่สำคัญนะครับ ตัวนี้นะ อย่างที่ผมดูสารสกัดเนี่ย มีนมผึ้งนมผึ้งก็บำรุงองค์รวมอยู่แล้ว และต่อต้านอนุมูลอิสระบำรุงเรื่องผิวพรรณนะ
อ่าฮะ
อืม
ครับนะ แล้วก็มีสารสกัดที่เขาเรียกว่าอินูลิน
อ่า
ไออินูลินเนี่ยมันเป็นตัวที่ทำให้เวลาเวลาที่เราเราหลับเนี่ยหรือก่อนจะหลับเนี่ยนะครับ
ค่ะ
มันจะทำให้สมองเนี่ยมันมันช่วยในเรื่องของความผ่อนคลายเรื่องของการคลายเครียดนะครับ
อ่า ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยพอกินเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันก็เลยจะทำให้เวลาเราหัวถึงหมอนแล้วเราก็
อ่
อ่
อ่า
าจริง
า
ง่ายนั่นเองนะ
นะคะ
ใครสนใจก็จัดเลยนะครับผม
อือหือ
นะราคาดีด้วยนะครับหนึ่งหนึ่งหนึ่งห่อเนี่ยมีกี่ซองนะลุง
นะคะ
ยี่สิบซองค่ะ
เฮ้ยยี่สิบซองเลยเหรอโอ้โห
กินใช่กินไปเลยยี่สิบคืน
ยี่สิบซองนะอาตีละสามร้อยบาทยี่สิบซองนี่ตกซองละสิบห้าบาทเองนะ
โอ
โอ้โหถูก
้
อืม
มากเลย
แต่ถ้าจะคุ้มยิ่งกว่านั้นนะจัดไปเลยสามสามสามกระสอบเนี่ยนะอะสามห่อ
สามสามสามนี้นะเออ
สามสามห่อ
นี่เลยนะสาม
ค่ะ
เมื่อกี้ผมสามห่อคนได้แปดร้อยบาทนะครับคุ้มมากนะ
ห่อใหญ่นี่นะ เออคุ้มมากทุกคนนะคะ
ใช่
อันนี้ชงในน้ำร้อนครับพี่ปาตากลมนะชงในน้ำร้อนครับผมนะอีกหนึ่งอย่างนะครับอีกหนึ่งอย่างคือใครที่แบบคิดที่จะกินแบบพวกที่เป็นแบบ medical นะแบบแบบที่เป็นเคมีแล้วทำให้มันแบบอย่างเงี้ยอันนั้นคืออันตรายแล้วแพงด้วยแต่อันนี้นะครับคือ
อ่ะฮะ ค่ะ จริงค่ะ
เผาเป่ามาตรงนี้
เป็นสารสกัดธรรมชาติล้วนๆนะครับเป็นสารสกัดธรรมชาติล้วนๆที่กินแล้วนอกจากจะช่วยให้นะครับนะนอกจากช่วยให้
อืม
นี่แล้วนะครับยังช่วย
<laughs>
ยังช่วยเรื่องอะไรบ้างนะบำรุงร่างกายปรับสมดุลองค์รวมนะครับนะแล้วก็ดูแลเรื่องผิวพรรณด้วย
แน่นอนปรับสมดุลในเรื่องของ ใครที่เป็นวัยทองพี่ตั้มคือเลิศมากสำหรับตัวนี้นะคะพ่อแม่คนไหนที่เริ่มเป็นวัยทองแล้วหรือเอางี้ละกันนะคะคุณลูกคนไหนที่ห่วงการแบบว่า
อ๋อ อืมอืมอืม ครับ ครับ
คือสวิงอารมณ์สวิงของพ่อแม่เนาะจัดตัวนี้ไปให้ค่ะเขาจะปรับสมดุลได้เป็นอย่างดีเลยนะคะแล้วที่สำคัญก็คือให้คุณพ่อคุณแม่เราได้หลับหลับลึกหลับดีเพื่อให้สุขภาพร่างกายของท่านนี่นะคะแบบว่าช่วยฟื้นฟูเพราะว่า
ครับผม อืมนะ ครับ อืม
เวลาเรานอนอ่ะแม่ถ้าเราหลับได้ดีเนี่ยร่างกายเราได้โดนโดนฟื้นฟู
ใช
ครับผม
นะ นะใช่ไหมคะต่อให้เรากิน
่
อืม
ดีอย่างที่บอกนะกินดีออกกำลังกายดีแต่หลับไม่เป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรไม่เต็มประสิทธิภาพนะ
อืม
ร่างกายก็ทรุดโทรมได้เหมือน
เพลียตื่นมาเพลียแล้วมัน
นี่
กันใช่ค่ะ
จะแบบมันจะ
เอ่อเมื่อกี้พี่สุนิสาถามเรื่องพวกพวกคนที่แบบไขมันอะไรพวกนี้ก็
โหยโหย
ได
ทานได้เล้ย
ได้หมดเลยได้หมดทุกอย่าง
ค่ะได้เลยนะคะ
นะนะครับ
เลย
แล้วเขามีคำของเขานะคือนัวไม่งัวเงีย
ผม
นี
อ๋อก็คือเหมือน่เราถ้าดื่มเสร็จปุ๊บอะตื่นขึ้นมาก็คือจะ
อืม
ไม่ใช่แบบว่าเออเอออย่าง
รู้สึก สดชื่นใช่
เกี่ยวเกี่ยวอะไร
นี้มันจะ
ไม่ค่ะ
กันเกี่ยวอะไรกันนัวไม่กลัวเมียคืออะไรครับ
<laughs> ไม่ใช่ไม่กลัวเมียนัวไม่งัวเงีย
นี่แต่
อ๋อนัวไม่
ดื่ม
ผมนี่
งัวเงีย
นัวแล้วจะรู้สึกสดชื่น
พูด พูดด้วยความสัตย์จริงเลยนะเมื่อกี้ผมกินไปหน่อยนึงแล้วคุณทักว่าอย่ากินเยอะเดี๋ยวทำงานต่อไม่ได้ใช่ป่ะ
ยังไงคะคุณ เออ อ่ะ
อ่า
คุณรู้สึกแล้วใช่ไหม
ตอนเนี้ยพอกินไปสักพักอะผมรู้สึกว่า
คุณสุนิสา
เบาๆเบาๆแขนขาเบา
อันเนี้ยผมว่า พี่พี่สุนิสาถ้าเป็นอันเนี้ยผมว่าต้องปรึกษาแพทย์ก่อนดีกว่า
ใช่ค่ะใช่ใช่
อ่าปรึกษาแพทย์ดีกว่านะ
นะ
อ่า
ครับนะ
นี่ ย่าจะพูดให้ฟังว่าที่คุณลุงเขาพูดถึงว่าอะไรนะวัยทองวัยทองนะผู้ชม
ค่ะ อ่า
สังเกตตัวเองได้เลย บางคนเนี่ยวัยทองเกิดขึ้นเมื่ออายุ สี่สิบ กว่าก็มี
อือหือ
บางคนก็ ห้าสิบ กว่า นี่อาการมันเป็นยังไง มันจะรู้สึกแบบว่าอยู่ๆเราก็รู้สึกร้อนๆ
นี่ขอบคุณพี่เหมียวขอบคุณพี่ปาตากลมครับ
ค่ะ
หนาวๆเราจะรู้สึกใช่เราจะรู้สึกโกรธโดยไม่มีเหตุผล
สะบัดใช่ไหมแม่ อืม
ใครพูดอะไรนิดนึง
อ๋อ
หงุดหงิด
แค่แค่แบบ อ่า อ่า หนึ่งเนี่ย แต่โกรธไปเป็นร้อย
อืม
อันนี้คือใช่ละวัยทอง
อืม อืม
อย่า อย่าไปเข้าใจผิดว่าวัยทองคือคนที่สูงวัยสวแบบย่านะ
อ๋อ อ่า
ไม่ใช่
มันแล้วแต่บุคคลเลยใช่ไหมคะ
ย่า ย่าผ่าน step นั้นไปแล้ว ย่าเนี่ยเกิน
อืม
step นั้นไปแล้วเพราะฉะนั้นย่า
ค่ะ
ถ้าย่าจะกินตัวนี้แปลว่า ย่ากินเพื่อฉันอยากสบายนะ พอถึงหัวฉันถึงหมอนฉันก็
อืม
เออ แล้วมันก็ตื่นเช้ามันก็สดชื่น เพราะการนอนอ่ะเป็นสิ่งสำคัญเพราะฉะนั้น
ครับ
จริงค่ะ
ใครที่สงสัยตัวเองหรือข้างๆตัวเอง ไม่ว่าคุณผู้หญิงหรือคุณผู้ชาย มีปัญหาเหล่านี้คืออาการวัยทองเกิดขึ้นได้กับผู้หญิงและผู้ชาย
ค่ะ อืม
เอาตัวเนี้ยไปดูแลนะคุณผู้ชม
อื
เอาตัวนี้ไปดูแล
ม
รู้ตัวเรา ถ้าสมมุติว่าเราเกิดมีความรู้สึกแบบนี้ขึ้นมา เอ๊ะ เฮ้ย ไม่ดีละ เพราะว่าจะทำให้คนข้างๆรู้สึกไม่สบายใจ ลูกหลานพากันแบบว่าหนีห่าง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นมีตัวช่วย
อ่ะฮะ
เอาไปกินเลยแล้วก็ชงกินกับน้ำอุ่นๆดื่มไป
จริง
เออ พอกินไปสึกระยะหนึ่งปุ๊บเราจะรู้สึกได้เลยว่า เอ้ย มันดีขึ้น มันดีขึ้น
ค่ะ
จากที่มันแบบปรี๊ด เอ้ย ฉันปรี๊ดเพราะอะไร กลายเป็นไม่มีสิ่งนั้นเกิดขึ้น
อืม
เพราะฉะนั้นใส่ใจดูแลตัวเอง ไม่ต้องให้ใครมาซื้อให้เรา เราซื้อให้ตัวเราเองกิน
อื
เลิศ
มจริงที่สุด
เลิศค่ะ
อย่างที่แม่พูดนี่คือถูกต้องทุกอย่างเลยนะคะหรือถ้าลูกๆคนไหนที่รู้สึกว่าทำไมพ่อแม่เหวี่ยงจังเลยว่าช่วงนี้อะไรเงี้ยหาสาเหตุไม่เจอก็ให้คิดไปเลยว่าเป็นวัยทอง
อืม อ่า
ไม่แล้วเวลาเอาไปให้ต้องพูดดีๆนะเออ
เพราะฉะนั้น ค่ะ หนูหนูซื้อนมมาฝากดื่มอุ่นๆก่อนนอนนะคะ
ไม่บอกว่าแม่
อืม
แม่ขาพ่อขา อันนี้ดีมากเลย
อ่า
พอดีหนูไปฟังมา
ค่ะ
แล้วเขาบอกว่า
อืม
ใช่
มันดีต่อสุขภาพ หนูอยากให้คุณพ่อคุณแม่อยู่กับหนูไปนานๆเนาะ
เออ
กินหน่อยเพื่อความเออ
อืม จะได้พักผ่อนสบาย
พักผ่อน รักแม่รักพ่อ
เอ
อ่
นะ กินนิดนึง
อ
อะ
า
ค่ะ
ไรๆๆกินหน่อย กินหน่อย เชียร์ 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 เชียร์
เอาจริงๆเชียร์ไม่ยากเพราะว่าอะไรแค่แตะลิ้นก็รู้เลยว่าอร่อย
พอรสชาติดีใช่ไหม เออ
จริงค่ะเพราะว่าเขาเป็นกลิ่นนมฮอกไกโดเลยเราไม่ต้อง
อืม
โอ
บินไปไกลถึงญี่ปุ่นแล้วไปกินถึงนู่นอ่า
้
นี่
จัดมาให้แล้วในนมนัวนะคะ
ส่วนใหญ่เขาซื้อกันได้ห่อละสองร้อยหกสิบเอ็ดบาทหมดเลยนะ
แต่ในแต่ในวันนี้
อุ้ยคุ้มมาก
เอ อ จากราคาเต็มตั้ง สามร้อย กว่าบาทเนี่ย
ค่ะ
สามร้อยเก้าสิบ
เออดีจังเลยอ่ะ เออ
เลิศมากนะจริงๆนะทุก
นะคะ
อืม
คนนะแล้วที่สำคัญอ่ะมันช่วยได้หลายอย่างด้วยนะคะเออ
ขอบคุณมากๆขอบคุณมากๆ
พี่เติ้ลรถมาแล้ว
ไม่ <laughs> ไม่ใช่แค่ในเรื่องของแบบว่า
ส่งคนมารับพี่เติ้ลทุกวันเลย
อ๋อเหรอ
เออใช่
เออ คุณเจี๊ยบ คุณเจี๊ยบ คุณเจี๊ยบ
คุณเจี๊ยบคุณเจี๊ยบ
เออนะคะเพราะฉะนั้นนะคะถ้าคุณพ่อคุณแม่คนไหนนะหลับยากนะคะหรือว่าลูกๆคนไหนไม่ไม่ต้องถึงขนาดคุณพ่อคุณแม่ก็ได้เพราะว่าอย่างลุงเนี่ยแม่
ค่ะ
ปกติอะลุงเป็นคนเขียนบทอะเนาะพอเป็น
อือฮึ
อืม
คนเขียนบทอะเราจะมีนิสัยที่ชอบแบบจินตนาการอะอย่างบางที
ค่ะ
อืม
เวลาเราอยู่เงียบๆหรือหัวถึงหมอนเนี่ยบางทีเราก็ยังจะนึกแบบถึงเรื่องนู้นเรื่องนี้มันจะเป็น
อืม
เออเออใช่ใช่
อย่างนี้นะนิสัยของคนที่แบบชอบงานเขียนอะไรเงี้ย
เหมือนกันเหมือนกันเหมือนกันนี่
ใช่แม่
ถ่ายละครมาพอหัวถึงหมอน
เออ
คุณหมอนี่ห้ามเลยบอกว่าห้ามท่องบทก่อนนอนเพราะหลับตาไป
ค่ะ
อืม
แล้วบทวิ่งอยู่ตรงเนี้ยตึ๊ดตึ๊
มันวิ
สิบแปด
ดตึ๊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 ด
จริง
คนได้ซื้อสินค้าจากไลฟ์นี
ตึ๊ดตึ๊ด
เอ้
อ่า
้
ย
เพราะฉะนั้นก็เลยรู้สึกว่าเออบางทีมันหลับยากนะจัดตัวนี้เข้าไปเนี่ยโอ้โหหลับสบายเลยหรือถ้าฝากไว้ถ้าบางคนที่แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่าเขาเรียกว่าคอแข็งไม่ใช่ว่าคอแข็งสิอะไรนะ
อ่าหนึ่งตัวช่วย คอแข็ง
คืออะไรอ่ะหลับ
คอแข็งเหรอ
คอแข็ง
ยากเขาเรียกว่าอะไรนะคะ
เออ
โอ้ย
ไม่ใช่
คอแข็งนะ
คอแข็ง
คอแข็ง
คอแข็งน่าจะโดนหมากัดโดนหมากัดมาแล้วไม่ได้ไปฉีดยา
เหมือนแบบว่าแบบว่าเอาตัวไหนตัวไหนก็เอายากแล้วอ่ะเนี่ยเขาแนะนำให้กินไปเลยสองซอง
เออ อ๋
เอออ๋อสอง
เออนะคะ
อ
ซองได้เลยนะท่านผู้ชม
สองซองได้ค่ะไม่มีปัญหาเลยค่ะ
สำหรับใครที่แบบว่าอย่างที่คุณลุงบอกแบบว่าโอ๊ยทำไมมันโอ๊ยการนอนสำหรับฉันมันยากเหลือเกิน
ค่ะ hardcore hardcore เออ
สองซองจัดไปเลยชง
ค่ะ
อืม
ปุ๊บแล้วตึ๊ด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 
อืม
ดื่มโอ้ยอุ่นสบายท้อง
สบายชิว
อ่าโอเค
จริงค่ะ
ๆเออนะ
นะคะ
ใช่แล้วก็เด็กก็ทานได้ด้วยนะทุกคนและนอกจากนั้นอยากจะบอกว่าโอ้เขาจัดนี่นะคะสารสกัดนะคะนี่
ฮะ อืม
เต็มเปี่ยมเต็มเปี่ยม
ข้างหลังแบบเต็มเปี่ยมมากกว่ายี่สิบชนิดคือเลิศๆทั้งนั้นนะคะจัดแบบเต็มแม็กขนาดนี้นะคะทั้งสุขภาพด้วยนะคะทั้งการนอนหลับพักผ่อนด้วย
อืม เออ
ทานได้เลยค่ะวัยรุ่นก็ทานได้ค่ะ
อืม
ใช่ค่ะ
ใช่ครับผม
ลูก น้ำ
ทานได้ค่ะคุณปัน
ก็คือใครที่มีปัญหาเรื่องเรื่องแบบเรื่องสมดุลร่างกายรู้สึกว่า
ใช่ เนี่ยค่ะ
อ่า
แบบแบบมันเพลียเพลียรู้สึกแบบว่าผิวพรรณแบบไม่ไม่
อ่า
อือหือ
แบบ มันแห้งๆมันอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม
ค่ะ
ช่วยหลายอย่างมาก
ก็ทานได้เลยนะครับเพราะมันมีนมผึ้งเนี่ยก็ช่วยผิวพรรณช่วย
อืม
ใช
ปรับสมดุลองค์รวมอยู่แล้ว
่
ใช่ค่ะ
นะครับช่วยให้แบบนี่ด้วยสุขภาพจิตดีด้วยนะฮะแล้วก็มีตัวอินูลินอินูลินเนี่ยเป็นตัวทำให้ร่างกายมันผ่อนคลายบรรเทาเรื่องของเกี่ยวกับเรื่องความเครียดนะดังนั้น
อ่าฮะใช่ใช่ อืม
อ่า
เวลาเราจะนอนเนี่ยหัวถึงหมอนก็ แต่มีกฎ
นี้เลย
เออ
ข้อหนึ่งว่าก่อนนอนห้ามห้ามเล่นโทรศัพท์นะแค่นั้น
อ่า
อ่า
เองก็จะทำให้ทำให้คุณพักผ่อนได้ดีขึ้นนะ
เขาห้าม
ถูกต้องค่ะ
ครับผมนะแล้วก็สารสกัดนี่คือแบบโอ้โหจัดเต็ม
เขาบอกว่า
จัดแน่นมาก
ค่ะเขาบอกก่อนนอนอย่าดูทีวีกับกับโทรศัพท์ให้ให้พักหน่อยหนึ่งอย่างน้อย
อืม
อ่า
สักชั่วโมงหนึ่งท่านผู้ชมค่ะ
ครับผม
ใช่แสงสี
ใช่ใช่
นะ
ฟ้าเนาะแต่ที่สำคัญ
นี่นะแล้วก็ แบบนี้ต้องเป็นอย่างนี้นมรสฮอกไกโดนะครับ
คือ เขา เขาทำให้เราหลับสบายก็คือกินก่อนนอนแล้วก็คือหลับสบายก็จริงแต่ว่าบางคนบอกว่าเอ๊ะโตมาแล้วจะรู้สึกเอ้ยไม่ใช่โตมาสิตื่นขึ้นมา
อืม อืม
ตื่นขึ้นมาแล้วจะทำให้รู้สึกว่าแม่
โอ้ ผล ผลลัพธ์ต้องต้องรอเป็นสิบปีเลยเหรอต้องรอโตเลยเหรอเพื่อน
หนูพลาดนิดเดียว แม่พลาดนิดเดียวเองเออ
ของมันดี
นี่นี่
ตื่นตื่นมา
แล้วผมถามนิดนึงผมถามนิดนึงคุณลุง
ค่ะ
ใครถ่าย ad ให้คุณเนี่ยท่าเนี้ยเนี่ยนอนอ้าปากเนี่ยใครเป็นคนคิด
ทำไมอ่ะ
ad ให้เนี่ย
ก็เนี่ยแหละทีมงานก็เนี่ยแหละแต่ง่วงจริงๆนะเขาให้ดิฉัน
เออ
เออ
กินนะ
เฮ้ย
พอกิน
แล้วดิฉันนอน
จริง
ไปเสร็จ
หาวเลยอ่ะ
เฮ้ยอันนี้ฉันบอกเลยว่าจริงเว้ย
เหรอจริงเหรอจริงเหรอ อ๋อใช่ใช่
จริง
เพราะว่า
ใช่
รู้สึกได้ใช่ไหม
ใช่รู้สึกได้กินไปหน่อยเดียวฉันไม่กล้ากิน
ก็บอกแล้ว
เออเออ
หมดอ่ะ
เออ
เออเออ
ฉันไม่กล้ากินหมดอ่ะเพราะฉันกลัวว่ากินหมดแล้วเดี๋ยวฉันจะ
เขาจะ
ใช่
พอกไป
จริงเขามีคาร์โบไมด์ด้วยทำให้เรารู้สึก
นะ
อืม
ผ่อนคลาย
อ๋อผ่อนคล
เพราะ
นะคะ
ายโอเค
เพราะเป็นคนพร้อมง่วงอยู่แล้วด้วย
แล้วนี่คุณคุณคือลูกค้าไม่มาเลยให้สินค้าคุณมา
ก็มาเนี่ยเพราะเขาสินค้าเขาดีอยู่แล้วใช่เพราะฉะนั้นก็คืออย่างลูกค้าเก่าที่เคยซื้อไปเขาก็จะรู้ว่าเฮ้ยราคานี้มันไม่เคยได้
อ๋อ อืม
ใช่ผมเห็นคนเข้ามาซื้อเต็มเลย
เพราะฉะนั้นถ้าเห็นก็จะกดกดใช่
อ่ะพี่วัฒนาครับตอนนี้เรากำลังคุยกันเรื่องผลิตภัณฑ์ชื่อว่านมนัวอเวน่านะครับเป็น
ค่ะ
ค่ะ
อืม
ผลิตภัณฑ์นมนะครับรสฮอกไกโดนะครับเป็นนมข้าวโอ๊ตนะครับผสมสารสกัดหลักๆก็มีนมผึ้งนะมีอินูลินมีคอลลาเจนนะครับโอ้มีสารสกัดเยอะแยะมากมายแบบเป็นตันเลยช่วยเรื่องอะไรบ้างนะครับหนึ่งก็ปรับสมดุลร่างกายช่วยเรื่องผิวพรรณช่วยแบบเรื่องให้สมองผ่อนคลายนะทำให้เราแบบอืมสบายนะครับ
ค่ะ อ่า ใช่ค่ะ อืม อืม
อืม
ผมแล้วก็ที่สำคัญนะ มีเรื่องของการปรับสมดุลต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของไวทองเอ่ยนะ
อ่าฮะแคลเซียมก็มีใช่ค่ะ
เรื่องของแคลเซียม นะครับโอ้เรียกได้ว่าปรับสมดุลองค์รวมเลยนะฮะกินวันละหนึ่งแก้วแบบนี้นะครับก่อนนอนชงกับน้ำอุ่นๆนะ feeling มันจะเป็น
อ่าฮะ อ่าฮะ
feel แบบเหมือนนมข้าวโอ๊ตผสมกับน้ำผึ้งนิดๆนะนะครับไม่ไม่คาวด้วยนะทานง่ายใครที่แบบไม่กินนมไม่
อ่าฮะ
ใช
กินนมถั่วเห่ลืองอันนี้ทานได้เลยผมการันตีเพราะผมเป็นคนไม่กินนมถั่วเหลืองและผมก็เป็นคนไม่ชอบกินนมเพราะว่ามันจะมีกลิ่นแบบกลิ่นคาวแต่อันเนี้ยไม่มีกลิ่นคาวเลยนะครับอันนี้คือดีมากๆเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญหนึ่งห่อกี่ซองนะ
นมวัวนมวัวอะไรกินไม่ได้ กินตัวนี้ได้ ยี่สิบซองค่ะทุกคนค่ะแบ่งกินได้ทั้งบ้านเลย
โอ้โหนะฮะ
ตอนนี้ราคา
นะคะ
เออแล้วตอนนี้ราคาดีสองร้อยหกสิบเอ็ดบาทนะที่ใครกดตะกร้าได้
ลดลงมาพิเศษด้วยนะ
จากราคาเต็มสามร้อยกว่าบาท
ปกติเขาสามร้อยเก้าสิบนะใครกดตะกร้าได้นะบางคนกดได้สองร้อยเก้าสิบ
ค่ะ
บางคนกดได้สองร้อยหกสิบเอ็ดบาทรีบซื้อเลยนะครับอันนี้ดีจริงๆนะเหมาะเป็นของฝากให้กับผู้หลักผู้ใหญ่ในช่วงปีใหม่ด้วย
อ่าฮะ ถูกต้องค่ะ
ราคาก็ดีนะแล้วเนี่ยเนี่ยแพ็คกงแพ็กเกจเขาก็ดูแบบดีมีมูลค่านะครับผมส่วนชื่อแบรนด์คำว่านัวก็หมายถึงแน่นอนนะการที่เราจะบำรุงสุขภาพให้ดีนะครับถ้าเราได้กินของอร่อยมันยิ่งดีเข้าไปใหญ่เขาเลยตั้งชื่อแบรนด์ว่านัว
อ่า
นัว
อ่า
นมนัวอเวน่านะคะ
นัวเวอเวน่านั่นเอง
ขอสโลแกนหน่อย
เออ อร่อยนมนัวไม่งัวเงียนะคะตื่นขึ้นมาและพร้อมทำงานสดชื่น
อื ม
สดชื่น
แน่นอนนะคะ
อืม
แต่ถ้าคุณชงดื่มก่อนนอนคุณจะงัวเงียแล้วง่วงหลับไปเลยนะคะแต่ตื่นมารับรองว่าได้หลับหลับเต็มตื่นอย่างที่ว่านะคะก็คือแบบว่าเอ่อรู้สึกว่า
อืมนะครับผม ครับ
fresh อะรู้สึกว่าเราได้นอน
อืม
อือหือ
เต็มที่อะไร
ครับผม
โอเค
ประมาณนั้นนะจ๊ะอืม
อ่าใครสนใจก็จัดเลยนะครับนะ
อ่า
อันนี้เรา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 ไม่ต้องถ่ายคลิปอะไรให้ลูกค้าหรอ
ถ่ายนี่นะถ่ายรูปกันไปมีใครถ่ายให้ได้ไหม
อ่ะถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปหน่อย
ถ่ายยังคะถ่ายแล้วยังถ่ายยังถ่ายรูปให้ลูกค้า
เอาถ่ายถ่าย
มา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 
เร็ว
อ่าถ่ายรูปให้ลูกค้าแล้ว
ถ่ายรูปให้ลูกค้าเร็ว
ต้องถ่ายคลิปให้ลูกค้าไหมจะได้พูดอีกสักรอบหนึ่ง
ถ่ายไปอยู่
อ๋อถ่ายไป
อ๋อ
เอา
อยู่นะ
ถ่าย
ถ่ายแล้วน
โอเค
ไว้อยู่อ๋อ
ถ่ายไปแล้วนะเก่ง
ะ อ่
โอเค
มาก
ามา
นี
แม่
ค่ะ
่
ตรงนี้นะครับ
ถ่ายรูปถ่ายรูป
หนึ่งสองสามอีกรูปครับหนึ่งสองสามแนวนอนนะครับ
ขอบคุณคุณลูกค้าค่ะ
ค่ะ
หนึ่งสองสามอีกรูปครับหนึ่งสอง
อืมถ่ายรูปกันในไลฟ์อย่างนี้เลยนะ
เนี่ยเย้
เอ
เหมือนเหมือน
๊
เหมือนเอ่อ คุณผู้ชมทุกท่านได้ถ่ายรูปร่วมกับเราด้วย
ใช่
ไปด้วย
รีบๆจัดนะคะเพราะว่าราคาดีมากนะคะแบบ
คุณผู้ชมก็ยิ้มไปกับเราด้วยเออ นะคะ
และที่สำคัญคืออร่อยนะทุกคนอร่อยม
โอเค
อร่อยนะฝากด้วยนะครับผลิตภัณฑ์นมนัว
ากเออ นมนัวอเวน่าค่ะ
อเวน่านะครับผมนะรสชาติดีนะครับนะนมนัวไม่นัวเนียเอ๊ะ
ไม่งัวเงีย
ไม่งัวเงียนะครับผมฝากด้วยนะ
แต่ถ้ากินนัวก็อาจจะงัวเออนัวเนียได้
อ่านะฮะอ่าโอเคนะครับขอบคุณคุณรุ้งราวันพรีเซนเตอร์ของแบรนด์นัวอเวน่านะครับผมเนี่ยผิวพรรณคุณถึงดีขึ้นดีวันดีคืนนะเพราะกินนมนัวนี่เองนะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ เลิศที่สุด ใช่
ขอฝากแบรนด์อีกรอบหนึ่ง
นะครับ อะไรนะ
ขอฝากแบรนด์อีกรอบหนึ่ง
ขอฝากแบรนด์อีกรอบ
ขอฝากแบรนด์อีกรอบนึง
อ่ะ
หนึ่ง
มานั่งก่อน
เอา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 
อ่ามาฝากแบรนด์ก่อน
เริ่มใหม่เริ่มใหม่
อ่านะครับผมก็ขอดูเลยนะก็ฝากแบรนด์
คุณผู้ชมทุกคน retake retake take ใหม่
ครับผมก็ฝากแบรนด์นมนัวอเวน่าด้วยขออีกที
take ใหม่
<coughs> ขอฝากแบรนด์นมนัวอเวน่าไว้ในอ้อมใจของทุกคนด้วยนะครับผลิตภัณฑ์ดีๆแบบนี้รสชาติดีอร่อยแถมได้สุขภาพที่ดีนะครับผมนมนัวไม่งัวเงียครับผม
ใช่แล้วค่ะ อร่อยแล้วก็ได้ประโยชน์ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นรีบจัดเลยนะคะทุกคนค่ะ
ใช่ครับ
ค่ะขอบคุณมากค่
ขอบคุณนะคะ
ครับผ
ะ
ม
เย
นึกว่าจบแล้วเดินออกไป
ของเราเรียวๆกันแบบนี้แหละนะคะ
อ่า
อ่านะฮะ
เออ มาคราวนี้
อ่ะ
ต่อไปเป็นอะไรคะ
ลูกค้าคนต่อไปค่ะ
แฟนละครแฟนละครคุณย่า
ค่ะ
ไหนบอกซิดูละครแล้วเป็นยังไงบ้างวันนี้
ใช่ดูละครแล้วเป็นยังไงทำไมเงียบกันไปหมดเลยอ่ะหรือมัวแต่ฟังพวกเราขายของ
อ่ะขอใจสักแสนห้าได้ไหมขอใจสักแสนห้า
ใจแสนห้า
เขาจอเข้าใจให้ย่าหน่อยนะ
จ้าจ้า
กำลังจะนอนเห็นคลิปทานต้มผัก
นี่ อ่าเลือดเป็ดพะโล
เลือ อย่านอนเลยมาดูย่าก่อนแล้วมาดูย่าก่อนวันนี้มีของดีๆมาฝากเยอะแยะมากเลย
เอ๊ะเหลือเราเราเหลืออีกเหลืออีกสามตัวใช่ไหมเหลืออีกสี่ตัว
สี่ตัวนะ
เหลืออีกสี่ตัว
เออ
สี่ตัวทำอะไรดีขั้นหน่อยดีมันสินค้า
เออทำอะไรอ่ะ
คือจริงเรามีน้ำพริกมานะเรามีน้ำพริกมานะ
มันนานแล้ว เออเราขั้นเราขั้นอะไรหน่อยไหม
แต่สลับไม่ได้ใช่ไหมสลับไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่ต้องสลับหรอกแม่เราขั้นหรือว่าเดี๋ยวเราขึ้นใหม่เหรอ
ไม่เอาไปแล้วไปแล้ว
ไม่ต้องเออแบบนี้แหละขึ้นใหม่อะไรตลอดแล้ว
ตลอดเวลาเลย
เออ
ไม่ต้องแล้วไปเลย
อ่ะมา
ลุยลุย
เดี๋ยวทำอะไรกินหน่อยดีกว่ามาทำอะไรทำอะไรกับ
แป๊บนึงแป๊บนึงเราคุยคุย คุยอะไรกันหน่อย
เออ
ทุกคนละครยากเป็นยังไงทำไมทุกคนดูละครแล้วเงียบไปเลยอ่ะ
เออ
เออ
มันคืออะไรครับวันนี้
วันนี้วันนี้ดราม่าหรือเปล่าเนี่ยวันนี้มี
อ
ไม่รู้เหมือนืกัน
ดราม่าหรือเปล่าแม่ก็ไม่ได้ดู
ม อ๋อพอดีขายของให้ลูกค้าอยู่ครับพี่เจี๊ยบนะอ่ะมาอ่านเม้นต์กันดีกว่าพวกเรา
เออเราก็ไม่ได้ดู อ่า
นะมาอ่านเม้นต์กันดีกว่าเนี่ยเขาบอกรถ
โอ้ส่งไปหลายรอบแล้วไม่มีใครอ่านก็เลยเงียบไปโถ
รถ เนี่ยโหรถรถพี่เจี๊ยบส่งมาเลยกลับไปแล้วเลยเออรถกลับไปแล้วเลยนะ
เออ พอดีขายของให้ลูกค้าอยู่ค่ะ
อืม
นะคะทุกคนค่ะกดเข้าจอเข้าใจให้
คุณแม่
เอาจับ
หน่อย
สวยมากค่
แม่สวยม
ขอบคุณค่ะ
ะ
เข้าจอเข้าใจให้ย่าหน่อยแล้ว
าก
เออ
แสนห้าเป้าหมายเมื่อวานเราขอสองแสนยังได้เลยนะ
รักบ้านนี้นะคะรักทุกคนเป็นกำลังใจ
รักด้วยค่ะ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะท่านผู้ชมค่ะ
นี่อ๋อเนี่ยเห็นไหมรถมารอนานแล้วรถก็เลยกลับไปแล้วเนี่ย
มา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 
แหม
รถกลับมาใหม่ได้ค่ะรถกลับมาใหม่ได้
ใช่
อ่านะครับผมอ่าใครเพิ่งเข้ามาฝากกดไลค์กดหัวใจ
โอเค
ใช
กดแชร์ห่น่อย
กดแชร์
ค่ะ
นะฮะ
ได้เลยนะคะ
แล้ว ยังสามารถกดตะกร้าได้อยู่นะคะ ทุกคนค่ะ
ค่ะตะกร้ายัง
อืม
ปู่
นี่ยัง
อยู่นะ
ปู่
ขึ้นอยู่เลย
ปู่ไปไหนเนี่ยปู่ปู่กลับมากี่โมงเนี่ยครับ
ตะกร้ายังอยู่นะ ปู่อ่าน่าจะทำไมยังไม่กลับไม่รู้นะ
กลับมาแล้ว
เอาลูกเอา
กลับมาแล้วเหรอ
ฮะ
เอาเอาตะกร้าลูกค้าใหม่ขึ้นมาเลยดี
อ๋อโอ้
เออเอาปู่
กว่าเดี๋ยวพี่พูด
ยต้องไปเอาปู่
มาสิ
ถึง product
มาหน่อยแล้ว
เออต้องปู่มา
ลูกค้าก่อนลูกค้าก่อน
ไปเรียกปู่มาไปเรียกปู่มาบอกปู่ลงมาหน่อยปู่เรียกแขกหน่อยเร็วต้องให้พี่ตะวันถ้าพี่ตะวันมานี่ปุ๊บพี่ตะวัน
เรียกแขกนะ
เออบอกตะวันมาโชว์หน่อยนะ
มานี่พี่ตะวันมาเลยพี่ตะวันมาเลย
เออพี่ตะวันมาโชว์หน่อย
พี่ตะวันมาพี่ตะวันมา
มาอุ้มเบนโตะมาหน่อย
พี่ตะวันอุ้มเป็นโตมาหน่อยเร็วพี่ตะวันอุ้มเป็นโตมา
เอออุ้มเบนโตะมา
ไม่ยอมไม่ยอมไปตามปู่
แล้วไปเอาเป็นโตมาด้วย
อ่าเอาละครับเดี๋ยวใครที่ดูอยู่เข้ามาเลยนะเพราะว่าเราจะเปิดตัว
ค่ะ
เชฟที่อยู่เบื้องหลังเมนูพม่า
เชฟ ชื่อตะวันเหมือนกันชื่อตะวัน
ทั้งหมดนะครับผมผมเนี่ยนะไปถ่ายคลิปตามร้านอาหารเต็มไปหมดเลยนะฮะคนดูแค่เต็มที่หมื่นหนึ่งนะแต่พอถ่ายคุณตะวันทำกับข้าวพม่า
ไม่ใช่ตะวันนี้นะ
คนดูไปสองแสนกว่างงชิบเป๋งเลยนะครับผมเออนะฮะอ้าวเดี๋ยวได้ดูฝีมือได้เห็นหน้า
ให้พี่ตะวันมา say hi
นะครับผมแล้วก็ เอฟ ซี ขาหื่น เอฟ ซี ขาหื่นเตรียมตัวเตรียมตัวดูเชฟของบ้านนี้นะครับผมนะเดี๋ยวจะมีคนมาทักตลอดเวลาผู้ชาย
ค่ะ
เชฟเราเชฟเราสวยมากท่านผู้ชมค่ะ
จะมา นะครับนะเอฟ ซี ขาหื่นเตรียมตัวชมชมนะกดเข้ามาเลยนะกดแชร์กันเลยนะ
นี่อะไรเนี่ย
เอาเนี่ยนี่ อันเนี้ยผมบอกเลยว่าสำหรับใครที่นะครับมีปัญหาเรื่องเส้นผมหรืออยากทำให้เส้นผมนุ่มสลวยสวยเก๋เดี๋ยววันนี้เราจะได้คุยกันนะครับ
ของแม่เหรอ ไม่ใช่ของพ่อใช่ป่ะ
อืม
ทุกท่านนะฮะนี่มาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะใช้เซรั่มโชว์ซะด้วย
พี่ตะวันมา อุ้มเป็นโตมาหน่อยดิเป็นโตมาโชว์เสียง
วันนี้ปู่ไปไหนมานะเตะบอลเหรอ
กูไปบ้านไปบ้านตัวเอง
อ๋อ
ดูแพ็กเกจดิเอ้ยเพื่อนๆเดี๋ยววันนี้ได้คุยกันนี่นะแต่ใครเพิ่งเข้ามานะครับฝากกดไลค์กดหัวใจกดแชร์หน่อยนะครับ
ใช่กดไลค์กดแชร์หน่อยอ้าวยังไม่ทันอะไรเลยมีคนมาบอกแล้วนี่
นี่นี่นะฮะฟาเกอร์ใช้ดีมากอ่ะเดี๋ยวรอสักครู่นะครับเดี๋ยวได้คุยกัน
อ้าวขอบคุณค่ะ เดี๋ยวรอสักครู่นะเดี๋ยวรอสักครู่นะ
เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอ เดี๋ยวรออันเนาก่อนรออันเนาคนก่อน
รอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่ง
โอเค
อ๋อ
รอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่งท่านผู้ชมค่ะ
โอเค
โอ้โหทางทางผมเลยทางผมเลย
ไม่อันนี้ใช่ไหมที่แบบว่ามีตัวที่ฉีดแล้วแบบให้เออโลดเนาะ
อันนั้นจะเป็นตะกร้าที่สอง
ยังไม่มาก่อนเหรอ
ได้ผมผมทำกันบ้านแล้วเรียบร้อยไม่ต้องห่วงนะครับนี่โอ้ยถุงขาวใช้อยู่ค่ะผมดีขึ้นเยอะเลยหอมด้วยอ้าวอ้าวอ้าว
อ่ายังไม่ทันได้พูดเลยยังไม่ทันได้พูดเลย
นี่
นี่นี่นะ
ลูกค้ามายืนยันแล้ว
ถ้าปัญหาเรื่องผมเนี่ยติดต่อผมได้เลยผมเนี่ยมีปัญหา
นี่ อืม อ่านะฮะอ่ะไหนวันนี้ทำไมไม่มีใครคุยเรื่องละครกันเลยอ่ะ
เออเงียบกันไปหมด
เออ
อุ้ยทำ ad สวยจังเลยใครทำ
เลยอ่ะ
ad เนี่ยลูกค้าทำเองหรือเราทำให้เขา
ลูกค้าทำเองค่ะแล้วพี่ส่งรูป
อุ้ย ไอ ไอ
เออ
พี่ส่งรูปไป
คนขวามือทำไมมันหล่อจังวะ
อ่าเด่นกว่าเพื่อนเลยอยู่คนเดียว
อืม
แม่
เออ
นะฮะ เออนะครับผมอ่ะชาวเน็ตทุกคนครับใครเพิ่งเข้ามานะเดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องเรื่องราวดีๆแต่ก่อนอื่นเลยวันนี้ช่วยคุยเรื่องละครหน่อยได้ไหมเอ้านี่เจริญพร
เจริญพ ร
ไม่
เจริญ
สาธุ
ไม่มีใครดูละครย่าเลยเหรอวันนี้
รุ่งเรือง
อืม
หรือคนที่ดูละครไม่มาดูย่าเลยเหรอคะ
เออ
อ๋อวันนี้วันพุธเขาดูเรื่องลวงต่ออ่ะ
อ๋
อ่า
ดูต่อเลยใช่ไหมคะ
อ
อืมลวงลวง
อ๋อลวงลวง
ลวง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 
อ่ะนะครับพี่โมจิบอกใช้ดีจริงค่ะโอเค
อ่าขอบคุณค่ะ
คุณย่าเมื่อไหร่จะพูดได้คะพี่แตงแตงกิ้วถาม
อ่า
นี่ไงมาแล้วมาถามแล้ว
นี่ไง
เป็นยังไง
เรื่องละคร
มาแล้ว
บ้างล่ะวันนี้เป็นยังไงบ้างล่ะนี่
อ่า
ปาเกอร์มาเหรอคะ
วันนี้เป็นยังไงบ้าง
พี่ครับบอกฟา
ใช่
ล่ะ
เกอร์มาแล้วครับพี่แม่ลำพึงบอกดูอยู่ค่ะ
ครับ ดูอยู่ค่ะวันนี้สบู่
ค่ะ
นะครับ
ขายไหมคะ
อยู่ในอยู่ในอยู่ในเอ่อ showcase
Showcase
showcase ของย่าค่ะ
คุณแม่เลยครับ
showcase ของย่า
อ่าพี่
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
โจลี่บอกสวัสดีค่ะทักทายพี่ทุกคนนะคะสวัสดีคร
ทักทายเอฟซีทุกคนนะคะ
ค่ะเข้าจอเข้าใจเปิดการมองเห็นให้ย่าด้วย
ับ อ่ามารัวๆเลยไหนอ่ะมาหรือยังอ่ะไฮไลท์ของ
ขอบคุณมากค่ะ
ก็สวยเหมือนเดิม
วันน่ะ
พี่ตะวันไม่ยอม
ค่ะ
เฮ้ย
มาพี่ตะวันไม่ยอมมา
โอ้เขาบอกลุ้นใจลุ้นละครใจจะขาดเลย
เออ สินค้าดีทุกตัวเลยจ้านะครับโอเค
อ้าวเขารออยู่แล้วเอาเชิญลูกค้าไหม
อ่าลุ้นละครมากครับเรื่องนี
ขอ้บคุณมากค่ะไม่เห็นมีใครมาเล่าเลยว่าดูแล้วเป็นยังไงบ้างวันนี้
อืม เออนั่นน่ะสิ
เนอะเมื่อวานแล้วโอ้ย
มาไลฟ์ในบ้านเรา
อ๋อก็เลยอ๋อ
ใช่ เอ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
แบรนด์นี้ใช้ดีมากค่ะ
โอ้
อ่ายังไม่ทันขายเลยนะยังไม่ทันขายเลยนะ
แล้วยังไม่ทันขายเลย ยังไม่ทันขายเลยยังไม่ขายเลย
ยังไม่ทันขายเลยนะ
ขายแบบไม่ขาย
เอ
เออ
สวัสดีค่ะติดตามคุณแม่ตั้งแต่
อันนี้เราแบบ feel แบบขายแบบไม่ขายก่อน
เริ่มมงกุฎหยกทุ่ง
ขายแบบไม่ขาย
อ่าขายแบบไม่ขายขายแบบไม่ขาย
นะแค่เปิดเปิดให้เห็นราคาเบาๆ
อ่า
ในไลฟ์นี้เนี่ยบอกเลยโปรโมชั่นดีทั้งทุกอย่างแหละ
อืม
ค่ะ ใครที่เข้ามานะ ขอบคุณมากค่ะ
พี่ตัวนกดูได้ที่หน้า showcase ของคุณแม่เลยครับมีมีปักตะกร้าไว้อยู่นะ
ค่ะ
นะซื้อสองเลยนะมีมีมีไอ้นี่ให้ด้วย
ใครที่เพิ่งเข้ามาสวัสดีนะคะ สวัสดีทุกคนเลย ใครที่เพิ่งเข้ามา
มีกล่องให้ด้วย
ใครที่เพิ่งเข้ามาสวัสดีค่ะ ใครที่เพิ่งเข้ามา
เอฟ ซี คุณแม่ตั้งแต่สาวน้อยในตะเกียงแก้วค่ะคุณยายไทเฮด้า
ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ไปเราไปกันต่อเลยดีกว่าไหม
มาต่อลูก
มามา
ต่อ
ไป
มามา
ต่อต่อ ลูกค้า ลูกค้าเข้าไหม
เดี๋ยวจะดึกเกิน
ไม่มา
มันลูกค้ามาไหมหรือไม่มา
เอามีค่ะ
นี่
ค่ะ
นี่นะ
โอ้สวัสดีครับลูกค้า
ค่ะ ค่ะ เชิญค่ะ
โอ้ลูกค้ามานั่งรออยู่นานแล้วนี่
โอ้
ใช
นา
ตายแล้วไม่รู้เราก็ไม่รู้เรื่องเลย
่ อืม
ขอบคุณค่ะ
อ่ะมองกล้องนี้นะครับผมกล้องนี้เป็นหลักนะอ่ะนะครับผมอ่ะขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับแบรนด์ฟาเกอร์หน่อยนะครับผม ครับนะ
คุณอาคุณอาคุณอา
อ่ะ สวัสดีคุณอานะครับผม
คุณอา
ครับ
คุณอามีแบรนด์ดีๆมานำเสนอคุณอาพูดดังๆนะ
ต้องบอกว่าวันนี้ ฟาเกอร์นี่คือเป็นแบรนด์ที่เขาดังอยู่แล้วนะเพราะ
ค่ะ
ค่ะ
ว่านะครับสินค้าดีมีคุณภาพแล้วก็ที่ผมไปแอบส่องมาเนี่ยโอ้โหรีวิวแน่นหนา
อืม
แน่นหนาแน่นละเอียดมากนะครับผมนะอ่ะพูดถึงก่อนที่จะขายของกันเนอะเราก็พูดถึงชื่อแบรนด์นิดนึงฟาเกอร์นี่หมายความว่าไงทำไมถึงตั้งชื่อแบรนด์ว่าฟาเกอร์ครับ
แม่ไม่เข้ามาพูดนะครับพี่
คือค่ะ
พี่
ลูกพี่พี่ลูกต้องรู้อ่า
ครับ
นิดนึงอ่
ให้ อ่า
ครับ
า
ค่ะ
โอเค
ก็จริงๆแบรนด์ฟาเกอร์ค่ะแบรนด์เนี้ยก็คือมีที่มาก็คือเหมือนแบบชื่อเนี้ยมาจากขนนกอะค่ะที่แบบเป็น
อืม
ภาษาทางเยอรมันนิดนึงอาจจะมาจากคำว่าฟาเชอร์อะไรอย่างนี้
อ่า อ่
อ๋อ
ค่ะแล้ว
ผมว่า
า
ก็จริงๆแบรนด์เนี้ยเรามีตั้งแต่สิบแปดปีที่แล้วค่ะเพราะว่าเริ่มทำธุรกิจตั้งแต่อายุประมาณยี่สิบสอง
feather
โอ
โอ้โหเก่งจัง
ใช่แล้วก็แบรนด์เนี้ยคือตอนแรกอะทุกคนจะรู้จักในวงการช่างผมจะรู้จักในแบบกลุ่มสีผมค่ะแม่ใช่แล้วทีเนี้ยประมาณสามปีที่แล้วเราก็เลยมองว่าแบบเอ๊ะจะมีตัวไหนบ้างที่ตอบโจทย์กลุ่มลูกค้าที่เป็น
้ อื ม
user อะไรอย่างเงี้ยที่แบบบำรุงผมเสียได้เองที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยออกตัวฟาเกอร์บอนบูสเตอร์มาค่ะแล้วก็พอทำปุ๊บก็กลายเป็นสินค้าตัวดังใน
ครับ อืม
TikTok
นี่นะฮะรีวิวแน่นเอียดมาก
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ขายไปโอ้โหบึ้มบั้มตึ้มตั้มไปหมดเลยนะครับผมซึ่งก่อนคือผู้หญิงกับเรื่องการทำสีผมก็เช็คเช่นเดียวกันแม้กระทั่งผู้ชายก็เถอะนะฮะตอนนี้ผมเนี่ยนะทำสีผมเรียกว่าทุกเดือนเลยเพราะว่าพอขึ้นอายุสี่สิบนี่เพื่อนเพื่อนชื่อหงอกมาตามมาเรียก อาทิตย์สองอาทิตย์เพื่อนเรียกแล้วนะครับเพื่อนมาเรียกแล้วนะแล้วก็พอเราใช้ตัวที่เป็นทำสีผมมากๆเนี่ยผมมันก็แห้ง
ค่ะ ใช่
แห้งมากนะครับนะดังนั้นไอ้ตัวฟาเกอร์นี่แหละมันคือตัวทรีทเมนต์ที่ถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ย มันจะมีอยู่ไม่กี่แบรนด์นะครับที่เป็นตัว
ค่ะ
booster แล้วขายแพงมากนะครับมีฟาเกอร์นี่แหละที่เขาแทรกซึมขึ้นมาแล้วก็นะครับขายราคาจับต้องได้แล้วโอ้โห ปกติอ่ะผมถามนิดนึงผมเคยผมเป็นคนที่ใช้พวกทรีทเมนต์พวกผมเป็นคนผมแห้งง่ายนะครับ
อือฮึ
เดี๋ยวพี่ดูผมจะรู้ผมผมเส้นเล็กไงนะครับผมจะใช้ตั้งแต่แบรนด์ไอ้ดังๆมาแต่ขวดเขาจะแบบแค่นิดเดียวเองอ่ะแล้วแพงมากขวดเป็นพันเลยแต่อันเนี้ยห้าร้อยครึ่ง
อืม
ครึ่งกิโลค่ะ
กิโล ครึ่งกิโลนะชาวเน็ตอันเนี้ยครึ่งกิโลแล้วคือหลักร้อยนะครับหลักร้อยแบบไม่ใช่หลักร้อยธรรมดาเลยนะร้อยต่ำร้อยด้วยนะครับก็คือผมเลยมองว่าทำไมถึงถึงทำไซส์ขนาดใหญ่ขนาดนี้ได้เพราะว่าอะไรครับ
คือจริงๆอันเนี้ยเราทำมาตอนคิดแรกๆก็คือเหมือนแบบอยากให้ทางช่างผมอะค่ะที่เป็นซาลอนอะได้ใช้ด้วย
อ๋
อืม
เพราะปกติเวลาลูกค้าเข้าร้านไปปุ๊บเนี่ย
อ
อ๋อ
ทำสีผมยืดดัดทำเคมีต่างๆเนี่ยจะต้องแบบได้กลิ่นเคมีนิด
ค่ะ
อืม
นึงแล้วก็ผม
ใช่ใช่
อืม
จะกระด้างแห้งเสียอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
อืม
เราก็เลยทำกลิ่นออกมาเป็นแนวยูนิเซ็กนิดนึงเพื่อที่จะช่วยดับกลิ่นพวกเคมีสีผมต่างๆแล้ว
อืม โห
ค่ะ
ก็ทำเนื้อออกมาให้เข้มข้นเพราะว่าทางร้านจะได้ใช้ตอนจบงาน
โอ้กลิ่นดีมากอ่ะชาวเน็ต
ได้ใช้ตอนจบงาน
ดีมากอ่ะชาวเน็ต
ใช่ค่ะแล้วก็ใส่สารสกัดที่ชื่อว่าบิดอะมิโนก็คือผมนุ่มมีน้ำหนักแล้วก็เงาทันทีหลังจากที่ใช้แค่หนึ่งครั้ง
เออ อืม อืม ผมบอกเลยนะผู้หญิงทุกคนที่ทำสีผมนะคุณต้องมีตัวนี้เลยถ้าไม่มีนี่คือถือว่าพลาดมากนะครับนะแล้วก็ไม่ต้องแบบซื้อบางคนโอ๊ยไม่เอาหรอกแบรนด์ไทยไม่จะซื้อแต่แบรนด์ฝรั่งนะอันนี้แหละโอ้โหของดีจริงๆแล้วราคาหลักร้อยไม่ต้องซื้อขวดเป็นพันแล้วหลักร้อยนี่ครึ่งกิโลนะราคาไม่ถึงห้าร้อยบาทนี่ผมยังงงเลยว่าเอ้ยถ้าเป็นตัว
อืม
booster ผิวแบบนี้ทำราคานี้ออกมาได้ยังไงนะครับผมแล้วกลิ่นนี่คือแบบถ้าผมให้เปรียบเทียบคือ
หอม
feel เหมือนกลิ่นเหมือนสุกัสกลิ่นเหมือนแบบเออ
อืม
ใช่เหรอ
แบบแบบ
ออกแนว sport sport นิด
กลิ่นแฟนหน้าดมหัว
เออเออเออ
เวลาใช้เสร็จแบบโอ้ยอยากหอมหัวเธอตลอดเวลา
เนี่ยเห็นไหม
มีความแบบ
เลยอะไรอย่างเงี้ย
นี่นะ
เซ็กซี่เท่
ใช
อื
่
ใช่ค่ะจะเป็นอันเนี้ยที่เมนตัวนี้ถือเป็นเคล็ดลับของซาลอนนะคะ
ม สะอาดละมุนอ่ะ
อืม
อ่าที่ซาลอนจะนิยมใช้กันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมละมุนมาก
ใช่
อืม
อืม
ค่ะ
ใช่แล้วก็คือถ้าใช้ครั้งแรกอาจจะรู้สึกว่าผมนุ่มมีน้ำหนักแต่ถ้าใช้อย่างต่อเนื่องผมที่รีบๆแบนๆแข็งๆแล้วก็
อืม
อ่าฮะ
ฟูแบบจะช็อตจะเสียอะไรเงี้ยจะกลับมามีแบบสุขภาพที่ดีขึ้น
ขออนุญาตขออนุญาตให้ดูให้ดู
โอ้
ดูเนื้อได้เลยค่ะ
เนื้อให้ดูเนื้อนะชาวเน็ตนะ
ดูเนื้อนะคะ
ดูเนื้อนะนี่
โอ้ออกมาแบบ
โอ้โ
โอ้โ
เข้มข้นมาก
ห
หดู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 
เออ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เออ
ไม่เยอะนะคะใช้นิดเดียวเพราะว่าเขาค่อนข้างเข้มข้น
อันนี้อันนี้เยอะไปหรือเปล่าคะเนี่ย
อันนี้สำคือถ้าเป็นผมอย่างอาค่ะผมสั้นอย่างเงี้ยพอดีแล้วค่ะ
โอเค
อ่า
โอ้ใช้แค่นี้เองเหรอ
ใช้นิดเดียว
ๆแสดงว่าผู้ชายต้องใช้น้อยกว่านี้สิ
ไม่งั้นเมื่อไหร่จะใช้เมื่อไหร่จะใช้หมด
ผู้ชายน้อยกว่านี้ได้เลยค่ะไม่ต้อง
อ
อืม
ใช้เยอะ
ืม
ถ้าถ้าเหมือนผมคุณกระแตอย่างเงี้ยค่ะผมผ่านทำเหมาะตัวเนี้ยสูตรเนี้ยจะเหมาะกับผมทำสีทำเคมียืดดัดหรือทำเคมีซ้ำซ้อนหรือย้อมเป็นประจำใช่แนะนำคืนนี้ค่ะลองเลยค่ะแล้วจะรู้คืนนี้ค่ะลองเลยค่ะแล้วจะรู้จะรู้
นี่ผมอย่างนี้ อืม ปอ ปอ
รู้สึกเลยว่า
กลิ่นเขาหอมมากเลย
หอมหอมมากไม่มีกลิ่นเคมีเลย
หอมมาก ใช่
นะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆที่ทำร้านทำผมนะ
อืม
นะครับ อันนี้ก็แนะนำเลยดีด้วยแล้วก็ราคาดีด้วย
อืม
นะครับ ใช้ดีด้วยราคาดีด้วยนะครับผม
ราคาดีมากตัวนี้คือสามารถใช้แทนครีมนวดผมได้เลยโดยไม่ต้องหมักนะคะหรือว่าถ้าอยากจะดูแล
อืม
ขอโทษนะครับ
จริงจังก็อาจจะหมักนิดนึงใช่ค่ะ
ขออนุญาตนิดนึง ต้องมันเก็บไม่หมด
อ่าอาจจะหมักประมาณแบบสองสามนาทีก็พอไม่ต้องนานค่ะเขาเข้มข้นแล้วก็ทำงานเร็ว
เออ ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แต่กลิ่นเขาหอมจริงคือตอนนี้ที่ที่สัมผัสได้คือสัมผัสได้โดยกลิ่นคือกลิ่นหอมมาก
ใช่หอมมากหอมมาก
นะ
แล้ววันนี้คือแบบฟาเกอร์มาแบบพิเศษอีกละ
ค่ะ
เพราะว่าปกติเราจะไม่ทำโปรแบบนี้ที่ไหนอะค่ะ
อืม
ก็คือนอกจากว่าราคาจะพิเศษแล้ว เราก็ยังมอบ
ใหญ่มากเลย
ใช้คำว่ามอบนะคะก็คือ
ใช้คำ ถูกต้องค่ะ
ในราคานี้อะค่ะได้ทรีทเมนต์ไซส์ ห้าร้อยมลไปครึ่งกิโล แล้วเราก็ยังมอบเซรั่มบิดอะมิโนตัวนี้ช่วยบำรุงผมนะคะหลังจากที่เป่าผมแห้งแล้ว
อุ้ย จริงดิ
นะคะเป็นการฟื้นฟูเส้นผมแบบคูณสองก็เอาไปเลย
ฮะ
สอง ชิ้นนี้ในราคาตามที่ทุกคนเห็นเลยค่ะแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย
นี่นี่นี่มาแล้วคุณกระแต
โอ้ย
มาทำงานหรือมาช้อปปิ้ง
สามร้อย
หรือมาช้อปปิ้ง
คือราคาที่ตั้งอยู่เนี่ยนะ ก็คือราคาที่ลดแล้วนะ เป็น สามร้อยแปดสิบเก้า บาท ก็คือได้ตัว booster นี้ด้วย แล้วก็ได้เซรั่มได้เซรั่มด้วยนะครับเนี่ยบางคนกดได้สามอ่ะอย่างนี้ของผมในเครื่องผมนะ มีคูปองผมได้ สามร้อยห้าสิบ บาทนะครับผมนะใครไม่เคยซื้อเลยก็ สองร้อยสามสิบเก้า บาทนะครับนะส่วนราคาปกติก็นะครับ
คุณกระแตได้ สามร้อยยี่สิบสอง บาท
อ่านะแล้วแต่คูปองนะครับผมนะ
happy
ใครอยากได้จัดเลยนะครับผมนะ แล้วเป็นแบรนด์ดังที่ช่างทำผมระดับมืออาชีพใช้ แล้วใครที่ใช้ booster ผมหลังจากทำสีผม ขวดเป็นพันๆนะ ใช้แบรนด์ต่างประเทศอยู่ หันมามองแบรนด์ไทยนะครับผมซึ่งผมบอกเลยว่าคุณสมบัติไม่แพ้กันเลยเนี่ย กลิ่นหอมและขนาด
มาก
นี่คือผมเนี่ยคือปกติแล้วถ้าเป็นเคมีนะ ผมเป็นคนผิวแพ้ง่าย ถ้าผมทาอะไรที่เป็นเคมีแป๊บเดียวมือจะแดงเลยนะแป๊บเดียวมือจะแดงเลยนะ เลยเนี่ยกลิ่นหอมและขนาด
มาก
นี่คือผมเนี่ยคือปกติแล้วถ้าเป็นเคมีนะ ผมเป็นคนผิวแพ้ง่าย ถ้าผมทาอะไรที่เป็นเคมีแป๊บเดียวมือจะแดงเลยนะแป๊บเดียวมือจะแดงเลยนะ อันนี้แป๊บเดียวมือจะแดงเลยนะ อันนี้ นี่คือผมเนี่ยคือปกติแล้วถ้าเป็นเคมีนะ ผมเป็นคนผิวแพ้ง่าย ถ้าผมทาอะไรที่เป็นเคมีแป๊บเดียวมือจะแดงเลยนะ อันนี้แป๊บเดียวมือจะแดงเลยนะ อันนี้ อันนี้ อธิบาย ไม่ถูกดีมาก
เด็กแบบอย่าง